สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภมาดูกันนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้นะจะเกิดอะไรบ้างนะคะในเดือนนี้นะมีดวงดาวที่ยกย้ายราศีเนี่ยนะคะสี่ดวงนะคือดาวพระอังคารนะคะคือดาวพระพุธนะคะคือดาวพระราหูและดาวพระอาทิตย์ค่ะในเดือนนี้นะคะดาวเสาร์เนี่ยที่เคยโคจรเดินถอยหลังมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะจะโคจรเดินหน้าในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะและในเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์การย้ายของดาวพระราหูนะคะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมคือราหูเนี่ยนะคะท่านจะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นยาวนานเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนะในเดือนนี้จะมีการยกย้ายมาที่ราศีมีน สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา หกโมงยี่สิบสองนาทีและก็จะมีการเกิดคราดถึงสองครั้งนะคะก็คือในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเกิดสุริยุปราคาวงแหวน ยี่สิบแปด ตุลาคมเกิดจันทรุปราคาบางส่วนนะคะแสดงว่าในเดือนนี้มองว่าราหูเนี่ยค่อนข้างเด่นมากๆนะคะเพราะว่าเป็นการย้ายช่องราศีแล้วก็มีการเกิดคราดถึงสองครั้งด้วยนะคะและราหูเนี่ยก็เป็นดาวที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของคนลัคนาพฤษภ มาดูเรื่องของคำทำนายกันนะคะในเรื่องของคำทำนายนะเรามาดูเรื่องของดาวพระราหูก่อนนะคะดาวพระราหูเนี่ยท่านจะโคจรย้ายจากจุดวินาศมาสู่จุดลาภะ แสดงว่าก่อนหน้านี้ในหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาดาวราหูไม่ได้ทำร้ายตัวคุณค่ะใครๆส่วนมากก็จะไม่ค่อยชอบดาวพระราหูค่ะเพราะว่าท่านเป็นตัวแทนของอสูรความมืดความมัวเมาความวุ่นวายนะคนก็ไม่ค่อยชอบดาวพระราหูกันซึ่งดาวพระราหูเนี่ยไม่ได้ทำร้ายคุณนะคะมาในหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาแต่ก็จะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของคุณที่ตกคำว่าวินาศนะทีนี้พอดาวพระราหูย้ายมาในครั้งนี้นะโคจรย้ายมามีอิทธิพลค่ะกับคนราศีพฤษภเพราะว่าโคจรมาโยกหลังตัวคุณนะทำให้ดาวพระราหูในหนึ่งปีครึ่งนี้นะจะมีอิทธิพลกับคนลัคนาพฤษภมันเหมือนเป็นเงาตามตัวนะคะแต่มันจะเป็นเรื่องของงานเป็นหลักนะความวุ่นวายเรื่องของเกณฑ์การเดินทางเรื่องของต่างประเทศนะคะเรื่องของการชิงไหวชิงพริบนะมันมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามามากมายมันอาจจะมีเรื่องของอะไรที่แบบเทาเทาดักดักอะไรอย่างเงี้ยนะมันแบบมีมาให้เราปวดหัวอยู่ตลอดเวลานะถ้าใครเนี่ยพื้นดวงถูกกันกับดาวพระราหูก็อาจจะรู้สึกชอบ นะบางคนแบบเออฉันชอบแบบเดินทางออกนอกบ้านชอบออกไปนู่นไปนี่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบแบบอยู่บ้านเฉยๆนะคุณก็จะได้รับโอกาสนั้นและความวุ่นวายนั้นถึงตัวคุณแต่ถ้าเกิดบางคนนะที่แบบว่าเออฉันชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคุณก็อาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะรับไม่ไหวกับเรื่องของความวุ่นวายเรื่องของกิจการการงานมีเรื่องมีปัญหาอะไรให้เราจะต้องแบบแก้ไขต้องเดินทางอีกแล้วเหรอไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาเหรออะไรอย่างเงี้ยคนกลุ่มนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเอองานงอกเนาะเยอะเนาะยุ่งเนาะอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนนั่นเองนะแต่ราหูมาในครั้งนี้ มาโยกหลังคุณทำให้เกิดอิทธิพลในเรื่องของการงานโอกาสทางการงานของคุณนะคะก็จะชัดเจนมากขึ้นในหนึ่งปีครึ่งนี้นั่นเองนะคะทีนี้มาดูนะคะก่อนที่ดาวราหูจะย้ายออกช่องวินาศเนี่ยนะคะท่านก็จะต้องแบบเรียกว่าส่งท้ายนะเตะนะส่งท้ายทำให้ความวินาศในเรื่องของงานเนี่ยนะมันชัดเจนขึ้น นะคำว่าวินาศแปลว่ามันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเดินทางจบจากจุดหนึ่งเพื่อเข้าสู่จุดใหม่ลาภะ นะคะทีนี้ก่อนที่ท่านจะย้ายออกแสดงว่ามันจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อจะเริ่มต้นสิ่งใหม่หรือเคลียร์สิ่งเก่าๆนะเพื่อได้รับผลประโยชน์ในสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะก่อนที่ดาวราหูจะย้ายออกท่านก็จะต้องทำปฏิกิริยากับช่องนั้นดาวนั้นนะที่มีความแบบว่าสัมพันธ์ถึงนั่นเองนะเกณฑ์ของดาวพระราหูนะคะคือหนึ่งกุมท่านจะทำอิทธิพลกับดาวพฤหัสเล็ง ท่านจะทำอิทธิพลกับดาวอังคารนะคะส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยคือมามาทีหลังนะคะท่านจะทำปฏิกิริยากับดาวพุธเพราะดาวพุธย้ายเนี่ยก่อนที่พระราหูจะออกนะท่านจะทำปฏิกิริยาคือกุม เล็ง นะคะห้าเป็นห้าเป็นเก้า แล้วก็เป็นหก ดังนั้นนี่คือดาวที่ราหูจะทำอิทธิพลถึงก่อนที่จะย้ายมาอยู่ในจุดลาภะคือทำร้ายนะเพราะวินาศนั่นก็คือการพังทลายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดินทาง นะคะ ถ้า ในช่องนั้นมีดาวแสดงว่าราหูจะทำอิทธิพลกับเขานะอันดับแรกคือดาวพฤหัสราหูจะทำอิทธิพลเลยกันกับดาวพฤหัสนะพฤหัสมาจากคำว่ามรณะมาจากคำว่าลาภะ นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานของคุณนะคะจบจากเลิกเปลี่ยนนะคะหรือมีเรื่องของเกณฑ์การเดินทางอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพราะมันจะต้องมีความเจ็บปวดนิดนึงนะราหูกับพฤหัสเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะจบเพื่อได้ จบเพื่อจากเกิดการเปลี่ยนแปลง ราหูจะทำอิทธิพลกันกับดาวอังคารนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นดาวคู่ธาตุลมแสดงว่า เรื่องของการเดินทางค่อนข้างโดดเด่นนะคะ อังคารคือเรื่องของการเคลื่อนไหวราหูคือดาวธาตุลมเช่นเดียวกันมีเรื่องของเกณฑ์การเดินทางอาจจะเดินทางกับคนใกล้ชิด นะเดินทางไกลนะเดินทางกับหุ้นส่วนนะมีเรื่องอะไรที่อาจจะต้องแบบชวนกันทำกับคนใกล้ชิดอาจจะทำงานเป็นแบบจ็อบๆงานที่แบบเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะราหูก็จะสัมพันธ์กันกับดาวอาทิตย์ นะคะ อาทิตย์เนี่ยนะคะในช่องของคำว่ากุตตะแต่มันเป็นพินทุบาทนะแสดงว่ามันเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพราะราหูกับอาทิตย์นะคะมันเป็น ดาวคู่ศัตรูนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับลูกน้องของคุณก็ได้เลิกจ้าง เปลี่ยนลูกน้องนะคะหรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างกันกับลูกค้า นะหรือบริวารคนใกล้ชิดนะมีเกณฑ์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะหรือบังเอิญว่าดาวอาทิตย์มาจากคำว่าพันธุนะอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้านรถคนในครอบครัวลูกน้องคนที่เราดูแล ราหูจะสัมพันธ์กับดาวพุธทั้งสอง ราศีเลยนะเพราะพุธอยู่ที่เดิมและพุธย้ายก็ยังเจออิทธิพลของดาวราหูที่อยู่ในราศีเมษอยู่นะ แต่ราหูกับดาวพุธก็เป็นดาวคู่ศัตรู นะก็จะเกิดเรื่องของเขาเรียกว่า อ่าเคลียร์เรื่องของหนี้สินนะ อ่าเรื่องของการจ่ายเงินนะให้กับลูกจ้างก็ได้สมมติว่าคุณจบจากเรื่องของที่ทำงานอย่างเงี้ยนะหรือว่าลูกน้องคุณลาออกคุณก็จะต้องมีเกณฑ์การจ่ายเงินให้กับลูกจ้างเพื่อจบจากเลิกนะคะคุณจะเห็นได้เลยว่าราหูเจอดาวคู่ศัตรูมากกว่าเจอดาวคู่ที่ดีนะแล้วราหูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของคุณแสดงว่าคุณเสีย นะเสียจบ นะเพื่อไปเริ่มเหมือนรีสตาร์ทอะไรบางอย่างใหม่นะคะราหูสัมพันธ์กันกับดาวศุกร์ด้วยนะคะก็คือมันเป็นเรื่องของเกณฑ์การปรึกษาหารือกับคนภายในครอบครัวนะหรือปรึกษาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินกันกับของเราอาจจะเป็นเรื่องของตัวเราหนี้สินของตัวเรานะหรือคนในครอบครัวสมมติว่าคุณมีหนี้บ้านหนี้รถอาจจะอาจจะปรึกษากับคนในครอบครัวของคุณหรือแฟนของคุณอ่ะหรือว่าคุณอาจจะมีเรื่องหนี้สินในเรื่องของการทำงานปรึกษากับคนในบ้านเอาบ้านเอารถไปจำนองไหมอ่ะมีหนี้สิน อ่ะเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับบุตรหลานบริวารมันเหมือนแบบมันต้องจบอะไรบางอย่าง นะจบเจ็บเจ็บเรื่องเงินจบนะเปลี่ยนแปลงนะหรือถ้าเกิดคุณเดินทางนะก็อาจจะแบบมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเยอะแบบแบบลงทุนไปก่อนแล้วค่อยมาเบิกลงทุนไปก่อนแล้วค่อยไปหวังเอาน้ำบ่อหน้าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะราหูย้ายออกในครั้งนี้นะคะมองว่า การงานของคุณนะคะเขาเรียกว่าถูกลุมถึงเลยแหละนะคะแต่มันจะต้องแบบเคลียร์ละ เคลียร์ละเพื่อเข้ามาสู่จุดใหม่ คือลาภะ จบจากจุดเดิมเพื่อเข้ามาสู่จุดใหม่ นะก็แสดงว่าเสียมาดีถูกไหมคะอ่ะงั้นก็เคลียร์ไปนะคะอะไรที่มันไม่ใช่นะเราก็จะตัดออกไปแล้วกันนะคะอะไรที่ใช่เราก็จะเก็บไว้ทีนี้ราหูจะย้ายเข้ามาสู่ช่องใหม่นะแล้วราหูจะทำอิทธิพลเลยทันทีนะกับดาวที่กุมเล็งนะเป็นห้าเป็นเก้ากุมเล็งเป็นห้าเป็นเก้าเป็นหกนะคะแต่ว่าเลขหนึ่งเลขสี่เนี่ย ดาวพุธเนี่ยท่านออกไปแล้วนะคะ แสดงว่าราหูจะทำอิทธิพลกับดาวอาทิตย์ ทำอิทธิพลกับดาวศุกร์ นะเป็นห้าไม่มีดาวเป็นเก้าไม่มีดาวนะคะแสดงว่า พอจบจากเลิกเคลียร์ละนะคะ ราหูยังเจออาทิตย์อยู่ ครั้งที่แล้วราหูก็เจออาทิตย์แสดงว่าราหูกับอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องต่อเนื่อง ของเรื่องของทรัพย์สินของคุณ เคลียร์แล้วยังเคลียร์อยู่เคลียร์ต่อ นะเรื่องปัญหาทรัพย์สินภายในบ้านเรื่องปัญหาของคนภายในครอบครัวเคลียร์แล้วเคลียร์อยู่เคลียร์ต่อนะจบไปเปราะหนึ่งแต่ยังมีเรื่องบางบางอย่างที่มันก็จะต้องแบบเหมือนกับดูแลต่อเนื่องนะก็ยังได้แบบมีความห่วงความกังวลในเรื่องของบ้านและครอบครัวนะหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำพยายามขวนขวายอยู่เนี่ยมีการปรึกษาหารือกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาหนี้สินหรือเรื่องของสุขภาพของคนภายในบ้านคนที่คุณกำลังจะดูแลอะไรประมาณนี้นะคะก็อันเนี้ยคือดาวพระราหูทีเนี้ยพระราหูท่านอยู่ในเรือนของราศีมีนคือเรือนพฤหัสนะ ก็จะยังสิง ดาวพฤหัสไปอยู่แสดงว่าเคลียร์อยู่เคลียร์ต่อเนี่ยนะมันจบไปครึ่งหนึ่งละนะแต่อีกครึ่งหนึ่ง มันก็ยังอยู่และคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังต้องแบบเคลียร์เรื่องเก่าๆอ่ะมันยังอยู่ในใจอ่ะมันยังติดอยู่ในใจอะไรบางอย่างที่มันพังทลายที่มันเสียที่มันจบไปอ่ะนะมันทำให้เราอาจจะแบบหมดแรงในการทำงานนะหรือว่างานมันยังมีอุปสรรคมันยังมีปัญหาถึงแม้มันจะมีโอกาสนะแต่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีการแบบว่าเคลียร์แล้วนะแต่มันก็ยังอยู่ในโหมดแบบการงานสิงไปวินาศอยู่ดีอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบอยู่ใน อยู่ในโหมดที่แบบเหมือน restart แต่ยังไม่ไปได้ไม่เต็มที่นะเดี๋ยวรอให้ดาวพฤหัสย้ายก่อนเดือนเมษายนปีหน้ามาตรงนี้นะคะ แล้วจะเรียกว่าเคลียร์จริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของดาวพระราหูเนี่ยพอบอกแล้วว่าดาวพระราหูจะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของคุณเป็นหลัก ถูกไหมคะนะทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องการงานเนี่ยนะดาวพระเสาร์เป็นตัวแทนของเรื่องของความทุกข์ใจอยู่แล้วก่อนหน้านี้โคจรเดินถอยหลังนะแล้วก็จะโคจรเดินหน้าในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะก็ดาวพระเสาร์ก็จะให้ความเขาเรียกว่า คุณสมบัติของเขาอะนะงานเนี่ยมันเข้าสู่จุดที่แบบ ดาวพระเสาร์เดินหน้าเครียดทุกข์ ทุกข์มาก นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรคะอาจจะเป็นเจ้านายคุณหรือความเจริญของคุณจะเอายังไงดีนะ จะไปทางไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วดาวเสาร์เจอดาวศุกร์นะก็แบบ มันเป็นเรื่องของความทุกข์ใจนะแต่งานมันเดินหน้าแล้วไงแต่เรายังมีความวิตกกังวลหรือเครียดนะหรือหรือทุกข์ใจอยู่นะมันอาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะเอ๊ะเราแล้วที่เปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีไหมคุณก็เลยเกิด ความรู้สึกว่าความเครียดความทุกข์ความอึดอัดใจ ดาวเสาร์นี้ยังอยู่ในเกณฑ์ตรีโกณด้วยนะคะเสาร์จะเจอดาวอังคาร นะในช่วง ต้นปักนะมันเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในองค์กรก็ได้นะในสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะคะเกิดความเครียดเกิดความทุกข์นะแล้วดาวราหูจะนำหน้า ช่องการงานมันอาจจะต้องใช้เงินมาก ไปกับเรื่องของอาจจะเป็นสังคมคนรอบด้านญาติพี่น้องนะหรือเรื่องของการเดินทางนะมันเดินทางมาก เดินทางไปก่อนจ่ายทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีเรื่องของความเครียดอยู่ นะคะ แต่ดาวเกตจะมาช่วยในภายหลังก็แสดงว่าไอ้ที่เรากำลังแบบเครียดทุกข์นะหรือประสาทแดกหรือประมาณนี้นะอาจจะทุกข์กับเรื่องของหุ้นส่วนนะหรือคนใกล้ชิดนะหรือเรื่องของสังคมต้องจ่ายเงินมากเลยไปกับคนนั้นคนนี้คนนั้นนะงานในหน้าที่ก็ยังแบบดูเหมือนแบบไม่ค่อยดีอยู่นะขายก็อาจจะไม่ค่อยดีก็เลยเกิดความเครียดวิตกกังวลกับเจ้านายนี่ก็อาจจะแบบดูเหมือนไม่ค่อยถูกการดูเหมือนเขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีความวิตกกังวลแต่ดาวเกตจะมาช่วยในภายหลังแปลว่างานที่คุณทำที่คุณเครียดอะไรทั้งหลายแหละนะเดี๋ยวมันจะมีเหมือนตัวช่วยมาเองนะทำให้มันแบบไปต่อได้ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระพุธนะในเดือนนี้จะมีการโคจรเดินเร็วนะแต่เดินเร็วนะจากจุดดีไปสู่จุดเสียนะตอนแรกก็คืออยู่ในจุดที่เป็นเกษตรและมหาอุดนะแล้วก็เข้าสู่จุดอริแสดงว่าการเงินน่ะในช่วงกลางปักเป็นต้นไประมัดระวังเรื่องของเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทองนะการเงินเข้าสู่จุดอรินะเงินน้อยแถมยังเจอดาวคู่ศัตรูด้วยนะอาจจะมีเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนี้สินอาจจะเป็นการเคลียร์หนี้สินก็ได้นะหรือว่าอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไป นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง นะหรือเป็นแบบเอาไปจ่ายประกันทีนี้ถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องการเงินนะคะ ดาวเกตจะมามีอิทธิพลกับ ช่องการเงินเลยเกตแปลว่าบุญช่วยนะ จริงๆดาวเกตอะอยู่ช่องไหนก็จะช่วยช่องนั้นนะทำให้นะที่บอกว่ากลางเดือนเป็นต้นไปอะค่ะมันจะมีเรื่องของเงินที่ช็อต แต่พระเกตเนี่ยก็จะมาช่วยนะเช่นบางทีแบบจะไปขอยืมใครอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเออเงินมันไม่ค่อยมีอ่ะแต่ก็เออขอยืมได้นะอาจจะด่ากันนิดหน่อยอาจจะแบบถูกบ่นนิดหน่อยยืมแฟนยืมคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ามีการเซ็นสัญญาอ่าเรื่องของหนี้สินไม่เลยฉันจ่ายเธอแน่เลยนะคือบุญช่วยนั่นแหละนะคะบุญช่วยให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะมันรอดปลอดโปร่งไป ทีนี้ดาวเกตเนี่ยนะคะเป็นช่องของเรื่องของการเงินเรื่องของการเงินของเราโอ้โหมันสัมพันธ์กับดาวมากมายเลยนะมันจะต้องแบบว่ามีเกณฑ์การใช้จ่ายแบบว่าออกไปด้วยเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างๆมากมายมีเรื่องอะไรกันบ้างนะอย่างดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็จะเป็นสหัชชะของกระดุมพระนะก็คือมันห่วงกังวลน่ะนะเรื่องของสังคมนะบางทีมันจะต้องแบบใช้นะใช้จ่ายเงินไปอ่ะนะคะอ่ายืมเพื่อนก็ต้องคืนเพื่อนนะหรือว่ามันเป็นภาษีสังคมอ่ะเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นคนนี้แต่งงานทำให้เราเกิดความทุกข์ใจนะก็อ่าเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะมาแบบเออขอยืมเงินหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ มันก็จะเป็นเรื่องของสังคมนั่นแหละที่จะทำให้เราต้องนะ ใช้เงินไปแล้วเราก็เกิดหกเจ็ดนะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกความทุกข์นะความทุกข์มีเรื่องของความเครียดนะอยู่ในความคิดของเราเสมอเลยนะว่าแบบจะบริหารจัดการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินอย่างไรดีนะคะ ทีนี้นะคะราหูกับพฤหัสเนี่ยนะโคจรโยกหลังในช่องการเงินนะตัวราหูเสียแปลว่ามันมีความวุ่นวายนะเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ก็เข้ามานะ พฤหัสดีที่พึ่งนะที่คอยที่จะช่วยเหลือได้แสดงว่าเงินน่ะไม่ค่อยคล่องมือหลังกลางเดือนไปแล้วแต่ยังพอมีตัวช่วยจากผู้ใหญ่หรือคนรอบด้านนะที่เราไปขอความช่วยเหลือได้อยู่ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพระอังคารนะดาวพระอังคาร โคจรเป็นประประนี่อ่อนแรงนะ อ่อนแรงนะคะ อยู่ในช่องของคำว่าอริด้วยนะ แต่ได้อุดมเกณฑ์คือ คือเขาอาจจะมีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์การเดินทาง หรือมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ คือราศีพิจิกที่เป็นช่องของปัตตานีเขาเป็นแมลงป่องนะ สัตว์ประจำราศีคือแมลงป่อง ดังนั้นมีพิษสงนะคะ ถึงแม้ไปตกคำว่าอริอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหาหรอก เหนื่อยหนักทุกข์ มีศัตรู พร้อมที่จะสู้อยู่แล้ว เพราะเราคือสัตว์มีพิษนะคะ แต่คราวนี้กลายเป็นว่าศัตรูเยอะเชียวนะ ศัตรูมีทั้งดาวอาทิตย์ ศัตรูมีทั้งดาวพุธนะ ศัตรูคือใคร คือคนในครอบครัว ศัตรูก็คือใครคือเรื่องของการเงินนะ เป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของครอบครัว เรื่องของบุตรหลานบริวาร มาเป็นศัตรูเขาหมดเลย แสดงว่าดาวคู่ครองช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเลขสามเลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดเนี่ยนะ มันสัมพันธ์อยู่ในตรีโกณด้วยนะคะ ก็เป็นดาวบาปเคราะห์ที่เน้นไปในเชิงของเลือดตกยางออก การแตกหักนะ ความเสียหายนะคะ ถ้าพูดถึงดาวอาทิตย์แสดงว่าบ้านอาจจะพังรถอาจจะพังอาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือว่าคนในครอบครัวของเขาทำให้เกิดเรื่องของความขัดแย้งหรือเรื่องของความทุกข์อะไรบางอย่าง ก็แนะนำให้แฟนของคนพฤษภช่วงนี้ก็ซ่อมบ้านซ่อมรถไปละกันนะคะ หรือไปแบบบริจาคเลือด คือไปทำอะไรที่มันเกิดเรื่องของความแตกหักที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของคุณนะ ที่สำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินอของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะได้แบบเปลี่ยนจากร้ายเป็นดี แต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะต้องระมัดระวังมองว่าเรื่องดวงของคนรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเจอดาวคู่ศัตรูเยอะมาก เยอะมากเลยนะ ทีนี้ไหนเราลองขยายนะ เราลองตั้งลัคนาไว้ที่ช่องปัตตานีนะ กลายเป็นว่ามฤตยูเล็งอ่ะ มฤตมฤตยูเล็งนี่มันเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ อ่าบอกมาสองอย่างแล้วนะ เมื่อกี้มันเป็นเรื่องของแบบเลือดตกยางออก อันนี้เป็นเรื่องของมฤตยูเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แสดงว่าเขาต้องไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ อาจจะเป็นการผ่าตัดทำศัลยกรรมก็ได้นะ ถ้าเรามองในด้านของเชิงโพสิทีฟนะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการผ่าตัดการกระเทาะเจาะพังอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนป่วยคนเจ็บคนตายคนแก่นะ หรืออาจจะแบบเป็นช่วงที่เป็นดาวมฤตยูอ่ะ คืออยากจะปลีกวิเวกนะคะ อยากจะแบบเก็บเนื้อเก็บตัว รู้สึกเขาจะมีความแบบว่าอมทุกข์หน่อยนะ มฤตยูสิงเรือนสุขมาที่นี่นะ เป็นกรรมะของช่องปัตตานีนะ อาจจะมีความรู้สึกทุกข์ใจในเรื่องของงานนะ ทุกข์ใจในเรื่องของบ้าน หรือสิ่งที่เคยกระทำลงไป มันมีความรู้สึกอึดอัดทุกข์ใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันจะมีเห็นไหม มันจะมีจตุสดายด้วยนะเนี่ย หก เจ็ด ศูนย์ ถึงตัวเขาเลยอ่ะนะคะ เขาอาจจะมีความเครียด นะในช่วงนี้ราหูมานะคะมันมีความเครียดแล้วสุดท้ายเนี่ยในช่วงปลายเดือนอ่ะก็รู้สึกมันมีความวุ่นวาย นะวุ่นวายเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวารหรือคนที่เขาดูแล นะมันมีความวุ่นวายอะไรบางอย่างนะเช่น ลูกอาจจะแบบเกเรนะคะหรือบริวารอาจจะเจ็บป่วยจะต้องเข้าไปแบบดูแลทำให้เขาเกิดเรื่องของความทุกข์ใจ เลขหนึ่งเลขสี่เนี่ยโคจรโยกหลังช่วงต้นเดือนแสดงแสดงว่ามันมีอะไรที่จะต้องเหมือนกับ พูดคุยเจรจาสื่อสาร กันบางอย่างแต่ไม่สำเร็จนะเพราะหนึ่งสี่โคจรเข้าสู่จุดวินาศของปัตตนิพูดพูดคุยกันแล้วเคลียร์กันไม่ได้ ก็เลยทำให้เกิดเรื่องของความทุกข์งั้นเรื่องของคู่ของคุณเนี่ยมองว่าไม่ดีนะในเดือนนี้นะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ด้วยเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ได้เลยนะจ๊ะใครสนใจสั่งหนังสือสวดพลิกชีวิตราคาพิเศษนะก็สแกนไลน์ได้เลยนะสวดพลิกชีวิตนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ